หลวงปู่สอนลูกนี่สอนด้วยความเมตตานะทำไมจึงสอนลูกออกจากเครื่องรางของขังออกจากเดรัจฉานวิชาออกจากสายหมู่ก็เรื่องนี้แหละลิทธเดชพวกนี้เป็นลูกกี่ยะลิทธเดชพวกนี้ไม่ได้อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพระไวทธรมก็เปรียบเสมือนว่าพระนั้นอวดอุตริมนุษยธรรมผิดแดีวเรื่องนี้ ลูกรู้หรือลูกทราบหรือไม่ว่ากูบา,าจาย์ทีทำเครื่องรางของขังส่วนมากเวลาตายแล้วไปจมอยู่ในโนรกลูกคิดว่าเป็นผู้พิเศษเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐลูกลองพี่นะแต่ตองหรือไม่ว่าพระพติทัฒน์ยิ่งหอเหินเดินฟ้าได้แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ด้วยฤทธิ์แต่ผู้สุดทา้ายทำไม พระเทวทัตต้องไปจมในมหาอเวจีนรกอย่างนั้นผู้ที่ทำเครื่องรางของขังพวกสายมูส่วนมากเวลาตายจึงไปจมในนรกผู้ที่เป็รู้จิตู้ขาก็เปรดเสมือนโซ่คล้องคอ,งอ,งองลากลงไปเป็นขบวนใจขบวนเกา่าเห็นไหมละ่ะเนั่นต้องเห็นนรกนรกนะต้องเห็นสวรรค์เวลาเห็นแบบนี้ เราก็ไม่สงสัยเลยว่าหลักคำสอนของพุทธเจ้าเป็นของจริงเป็นของแท้อยู่อย่างนี้สองพันห้าร้อยกว่าปีเป็นของจริงไม่ใช่ว่าของแปลกปลอมนะดูกนะแต่เราต่างหากแปลกปลอมพระต่างหากแปลกปลอมอุบาสกติกาต่างหากแปลกปลอมนั่นแหละว่าทําไมหลวงปู่จริงเอาชีวิตเลกเพื่อต้องการให้ชาวพุทธเราออกจากเดรัจฉานวิชาออกจากพวกเครื่องรางของขัง ออกแกะพวกสายมูออกจากสิ่งที่ไร้ประโยชน์สิ่งที่มีประโยชน์ก็คือเอาพระรันตนตรจัยเป็นที่พึ่งเป็นทางเดินที่เข้าสู่สุขติภูมิได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าผู้ใดทิ้งสายมูทิ้งการนับถือที่ผิดผดิมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์กลุ่มนี้ ไม่มีโอกาสดอกที่จะลงสู่ทุกขติภูมิมีแต่ขึ้นสูงยิ่งขึ้นไปในสุขติภูมิคือตัดสินปัญหาได้เลยผ,ผู้ไหนไอ้กลุ่มใดยังเอาพวกสายมู่ยังไปนับถือพวกกุมารตรงกุมารทองนางกวักนางไกรเครื่องรางของขังเป็นอาจารย์ปยากรปยานาคหรือสีจีภัยเป็นอาจารย์กุรมนี้ จ่อมที่จะตกนรกหมกไหมลูกคิดไม่ถึงพวกฤาษีที่พัยคงจะมีฤทธิ์มีเด,ด็คงจะไม่ตกนรกหมกไหมเป็นไปไม่ได้พอเห้นเดินฟ้ามาหรือจะล่องหนหายตัวไปไหนก็ตามอะพวกฤาษีพวกนี้ยังตกนรกอยู่เพราะไม่ใช่พระอริยบุคคลนี่เป็นสิ่งที่ตายตัวนรกนะน,นั้นการที่สร้างเจดีใหญ่โบารเจยศาลาใหญ่เนี่ย พ่อลูกคิดว่าจะไม่ตกนรกเป็นไปไม่ได้ยกเว้นที่ลูกสามารถทําให้จิตใจของลูกเข้าสู่คุณงามความดีที่สมบูรณ์แบบคือไม่นับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นจะนับถือเตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นจะไม่กราบใครใดๆใ,ในสามแดนโลูกธาตทาจะกราบเตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมนมีพวกอสูรหรือเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฐิีพู้ถีพีศาจมาทำลายทำลายฆ่าให้ตายถ้าเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วริงจะยอมไว้ชีวิตบุคคลกลุ่มนั้นไม่ยอมคือสละชีวิตมอบกายถาวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พวกนี้จะไม่สุขสนานพวกมิจฉาทิฏฐิกลุ่มนั้นไม่สามารถที่จะทำลายทำลายได้จิตของบุคคลกลุ่มนั้นเป็นจิตอริยบุคคลทรัพย์สมบัติในสามในลูกกราหรือทรัพย์สมบัติของพระมหาจากกักรพัรดิเทียบกับทรัพย์สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์ ของพระอริยบุคคลชจ้นต้นโสดาบันไม่ได้ต่างการละฟากับดินพระมหาจากักรพรรดิเวลาที่จะทําศึกไม่ต้องใช้สตราบุธไปที่ไหนบ้านเมืองนั้นหมอบร่าฆ่าให้หมดเพราะฤทธิ์ของพระมหาจากักรพรรดิไม่ต้องใช้สตราบุธไม่มีการฆ่าฟันลันแทงกันแต่เมืองนั้นยอมยกให้ทั้งหมดแม้นขึ้นไปสู่เทวโลกเท้าสักกะ ก็ต้องแบ่งทรัพสมบัติหรือแบ่งการปกครองให้กึ่งหนึ่งแบ่งพระนางบำเรอที่เป็นแสนโกรธให้กับพระมหาจากักรพรรดิให้ท่านอยู่ได้อย่างสบายพระพระพระมหาจากักรพรรดิเหนือกว่าเทวดาในกามาพบเทวดาในการมาพบต้องมอบให้กับพระมหาจากักรพรรดิเก่งขนาดนั้น บรารมีก็ยังสู้พระอริยบุคคลเช่นต้นสูดามันไม่ได้ก็เหมือนพวกเรานี่หนึงไม่ยอมนับถือศาสนาอื่นศาสนาอื่นไม่ยอมนับถือพวกเครื่องรางของขังนพระนาจารย์จะนับถือเพ่พระพุตธเจ้าพระธรรมพระสงค์เท่านั้นตายก็ตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์ไม่เชื่อเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อพวกอิตธิญญาณต่างๆที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เชื่อพวกปติพวกกสุรกายใดทั้งสิ้นไม่ได้เชื่อร่างเจ้าเจ้ารงไม่ได้เชื่อหมอดูหมอเดาไม่ได้เชื่อศาสนาอื่นศาสดาอื่นลัทธิอื่นเชื่อเต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นกระทำอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระอริยบุคคลจัน้นโสดาบันเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กจาความได้รู้ความตั้งเจ็ดปีขึ้นไปไม่ยอมนับถือศาสนาอื่นศาสดาอื่นมอบกายสบายชีวิตกับพุทธเจ้าแม้นพวกมารจะมาฆ่าก็ไม่สะทุกสะทแทน พอได้มอบกายสบายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วตายก็จะตายกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้นี้หละเรียกว่าพระอริยบุคคลชั้นต้นสุรดับันผู้นี้ปิดอบาย,ยภูมิอย่างสมบูรณบริบูรณ์แต่ชาวพุทธเราไม่เข้าใจสิมันคนละโลกส่วนมากก็จะเรื่องการก่อสร้างเป็นใหญ่เรื่องสายมูเป็นใหญ่เอาพยานาะเป็นใหญ่เอาลือีเป็นใหญ่เอเอาอะไรล่ะพวก กุมารตมกุมารตองเป็นใหญ่เอาสิ่งที่ไร้สาระที่นอกพุทธศาสนาเป็นใหญ่ทิ้งหลักคําสอนของพระพุทธเจ้าไปหมดเลยนี่ผลสุดท้ายเป็นไงอา้าวมาพิจารณาดูนะตายแล้วก็ต้องไปจมในนรกเพราะว่าจิตไม่ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือพูดง่ายว่าจิตไม่เป็นสมาธิจิตนี่แตกกระจายกระจายไปทุกจุดเอา้านี่ก็ดีนะ ถือเทวดาก็ดีนะถือพูดผีปีศาจก็ดีนะเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ดีนะที่จะได้ถูกหวยรวยเบอร์บ้างเออถือพญากุตปญานักก็ดีนะที่จะถูกหวยรวยเบอร์เป็นเสรษฐีพญานักจะมาบอกหวยบอกเบอร์บ้างเออเอ้ยเรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงนี้ดีนะผีกลุ่มนี้จะได้มาบอกหวยบอกเบอร์บ้างจอมปลวกนี้เออ แม้แต่ค้างคกนี่ก็เออคงจะดีนะกาบค้างคกบ้างกาบพวกเต่าบ้างเป็นอาจารย์ปลาพวกปลาไหลบ้างสาลพัดที่จะทํากาบต้นไม้บ้างเออเอาพวงมาลัยไปลอยต้นไม้กาบต้นไม้บนบานฉันเก่าขอหวยขอเบอร์นี่เนี่ยดูเขาเรียกว่าจิตมันเตกซ่านจิตไม่เป็นชาวพุทธทั้งที่ในตําราหรือว่าในทะเบียนบ้านถือพุทธศาสนาแต่ว่าพวกเราไม่ใช่ชาวพุทธ ยากมากตั้งลูกนะปัจจุบันเป็นแบบนี้ทํำยังไงจึงจะสามารถที่จะทําให้จิตใ,ใจตัวเองเป็นพุทธ,ธะได้อย่างสม,มบ,บูรณ์บริบูรณ์ก็ต้องยอมมอบกายถวายชีวพิตกับพระเจ้าจริงๆจ,งจึงจะสามารถออกจากทุกขติภูมิได้นะลูกนะครับ